เริ่มต้นเช้าอีกวันหนึ่งด้วยการออกมาเที่ยงนะครับ เพราะว่าชดเชยกับการนอนเมื่อคืน Hello Good morning Good morning เหรอ
Evening
<laughs> โอเค วันนี้เราจะไปซีเหมือนติงกันอีกครั้งเพื่อไปกินอาหารกลางวันนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไม่พลาดแล้ว เราจะไม่พลาดแล้ว เราจะไปรอรถอย่างอย่างที่ที่ควรจะเป็น โดยที่จะไม่เว่นเวอร์แต่ว่าก็ยังไม่ทันดูเหมือนกันนะ ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปยังไง แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเราจะไปขึ้น หกสี่ศูนย์ ที่มันจะใกล้ๆนะ เดินแถวๆนี้จะไม่วนละบรรยากาศตอนเช้าก็ผิดกับตอนเมื่อคืนมากนะฮะ เมื่อคืนก็เงียบสงบดีหลังจากห้าทุ่มวันนี้ก็ค่อนข้างกลับมาคึกคักอีกนิดนึง แล้วเราจะไปกินข้าวอะไรวันนี้
ร้านเทียนเทียนลี่มั้งอ่านว่างี้ป่ะไม่รู้ลองไปอ่าน
แต่แมส
แมสแน่นอน
แมสเยอะไหมแมสแบบกว่าข้าวไอหมูทอดเมื่อวานวะ
ก็ใกล้สูสีใกล้เคียง มันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบซุกี้ข้าวหน้าหมูพะโล้แล้วก็มีแบบมีไข่ดาวโปะอะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลาย
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินขึ้นรถเมล์กันก่อนนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่ร้านดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงหรือว่าแถวมันจะยาวขนาดไหนไอ้ร้านใกล้ๆนี้ก็น่าอร่อยนะไม่เอาเหรอเสี่ยวหลงเปา ไม่ได้นะฮะแมสไม่พอต้องแมสเท่านั้น ว่าจะไม่หลงก็ยังงงนิดหน่อยเหมือนเดิมนะตอนแรกว่าจะไปหกสี่ศูนย์เปิด Google Map มันไม่พาไปทางนั้นนะก็เลยต้องเดินวนๆกันอีกแป๊บหนึ่งแต่ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะนี่
แล้วแต่ Google Map มันไปอย่างนี้แล้วอะ
นี่พัฒนาการ
งงอ่ะมันเคลื่อนไป
เอออันนี้แหละถูกแล้วแล้วก็ด้านหลังอ่ะมันมันจะมีป้ายสีฟ้าๆนั่นอ่ะเป็นตัวบอกเวลานะว่าเอ่อรถเมล์ที่จะมาถึงเนี่ยจะใช้เวลาอีกกี่นาทีมีสายไหนบ้างนะครับเป็นป้ายเล็กๆน่ารักเชียวทำให้เราเห็นได้ว่าเออเราต้องรออีกกี่นาทีนี่ก็เป็นการพัฒนาของเมืองของเขาบ้านเราก็มีเยอะๆนะ
ถ้าเรามีแอป
มันไม่ค่อยตรงวะ
ลงอยู่
หรอโอเคเพราะว่าตอนนี้มันเป็นรถใหม่หมดแล้วไงแต่ว่า
แต่เขาไม่มีรถเมล์ร้อนเลยเนาะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะที่ไปขึ้นรถใหม่รถไฟฟ้าเขาอะมันมันมีแต่ไอเนี่ยมันมีแต่รถอะแล้วป้ายบ้านเรามันไม่มีให้อะที่รอเชื่อขึ้นมาหามิ้นท์อะแล้วเราก็ไม่รู้อะว่ามันจะต้องขึ้นรถคันไหนอะเพราะว่ามันมันมีแต่ต้นทางกับปลายทางอะแต่ระหว่างทางเราไม่รู้อะแล้วป้ายก็ไม่มีไม่ได้บอกคือบอกแต่เลขอะแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันไปไหนยังไงบ้างอะมันก็เลยทำให้มันไปลำบาก เราอะไรไปกินร้านอะไรนะมิ้น
เทียนเทียนลี่มั้ง
ขายอะไร
ก็เป็นอาหารเช้าไต้หวันแหละ ขายเช้ากลางวันเย็น ขายข้าวหน้าหมู หมูพะโล้แล้วเหมือนมีขนมผักกาดด้วยอ่ะแต่จะเป็นแป้ง
ขนมอะไรต้องเอ้ยไม่ใช่อาหารอะไรที่เราต้องสั่ง
ข้าวหน้าหมู
A few moments later.
ข้าวหน้าหมู
เบอร์เท่าไหร่
ห้าหนึ่งสองอุ้ยแป๊บเดียว สอง
ดีใจไหม
เมื่อวานก็คือหมดหวังทุกสิ่ง โอ้ดูดิดูแถวร้านอาหารแล้วท้อใจมากกินก็ได้วะ
ชีวิตกูไม่เคยมี ไม่เคยได้อะไรง่ายๆเหมือนคนอื่นเขา
คือเยอะจนน่ากลัวเลยอ่ะ แล้วคือร้านก็คือเล็กมากนะ
แมสปะ
แมสมากของจริงว่ะ
บอกแล้วแล้วรับรองไม่ผิดหวัง
ขนาดว่ามิ้นสายแมสยังถอดใจอ่ะ
ยาว
สุดยอด
A few moments later.
ร้อนมากก็เพิ่งทอดเสร็จอ่ะ
อร่อย
คุ้มค่ากับการรอคอยไหม
อร่อยหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยเหรอ เป็นไก่ล้วนๆ ชิ้นใหญ่ๆ
ไก่ชิ้นแผ่นใหญ่ๆ
เลยจะไปกินข้าวได้ไหมเนี่ย
ความยัง
ก็ผิดหวังจากร้านไอ้ซิงซิงหลิงอะไรนะ
เทียนเทียนลี่
เออเทียนเทลลี่นะ แล้วก็มีแผนสองนะครับ ก็มากินเสี่ยวหลงเปาที่ร้านเมื่อคืนเนี่ย อันนี้คนเยอะ จริงๆเนี่ยถือว่าไม่ผิดจากความ mass เนาะ เพราะว่าเราแค่มาผิดเวลาทำให้เรามามาได้ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี้ย mass มาก ถ้าเมื่อคืนอ่ะ ใครมาเมื่อคืนจะรู้
เป็นแบรนด์เดียวกับชานมไข่มุก
อันไหน
ฟู่ถังที่เรากินเมื่อคืนอ่ะทิ้งฟู่ถังที่ต่อแถวยาว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ่าก็ถือว่า mass สุด
เติมปากก่อน
ๆนะ
เติมปากก่อนอร่อยค่ะ
จริงใจหน่อยดิ
อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง
ชอบอันไหนที่สุด
เหมือนข้าวหมูหวานหน้าปากซอย
แต่ก็ไม่ใช่หมูหวานมันมันนะ
มันหวานอยู่นะมันหวานเค็ม
แต่เราชอบอันนี้มากเลย
ๆเหมือนหมูหวานร้านป้าเลย
เหรอ
อืม
โอ้ใช่ร้านป้าเขาใช้หมูเล็กๆแล้วเรา
ใช่ใช้หมูเล็กๆอันนี้ไม่อร่อย
อร่อยหรือไม่อร่อย
กินได้แต่ไม่ได้ว้าว แต่เขาบอกว่ามันมีที่ไทเปวันโอวันเป็นเจ้าที่อร่อยมันมีเป็นแบบว่าหลากสีด้วยนะเป็นแป้งเป็นสีๆอ่ะหลายรสแล้วก็อันนี้ลูกชิ้นปลา
โคตรเยอะลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูไม่รู้
มีบอลค่ะ
เออลูกชิ้นเนื้อเหรอ
หมู
อ๋อ โอเคไม่อร่อย น้ำซุปบ้านเราอร่อยกว่าโฮเด้งอร่อยกว่าโฮเด้งเอาไปที่สุดไปเลย
เดี๋ยวเอาโฮดิ้งมาให้กิน
ตั้งแต่มันก็เหมือนโฮเด้งนะแต่ที่แบบเป็นโฮเด้งลูกใหญ่แต่ว่ามันไม่เจ้มจนมันไม่นัว
ไปกันเถอะ
พอกินอิ่มเราก็จะออกเดินทางไปยังที่ต่อไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะออกจากซีเหมินติงเนี่ยเราก็กลับไปแวะที่ Pop Mart กันอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามีน้องฝากซื้อเป็น box set ซีรีส์ใหม่ของ Pop Mart นะครับหลังจากซื้อเสร็จเราก็มาที่สถานีรถไฟ เพื่อที่จะไปยัง สถานีไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะรอบนี้ มิ้นเขาจะพาไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ใกล้ๆอยู่แถวนั้นครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมู่บ้านอะไร ก็คงต้องลองติดตามดูครับว่ารอบนี้เราจะสามารถไปถึงที่หมายโดยที่เราจะไม่หลงทางกันได้สักครั้งหนึ่งไหมครับ เพราะว่าทั้งทริปเนี่ยก็หลงทางกันทุกครั้งเลย
ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ มาถึงกันแล้วดังด้าน
หนึ่ง
วันนี้คนเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเราเนี่ยเขามาทำฝ่าหลุนตาฝ้า ซึ่งข้างหน้าที่เขากำลังทำอยู่ก็เป็นโค้ทสีเหลือง กับชุดเขาก็สีเหลืองเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันมีความเกี่ยวโยงหรือความอะไรกันหรือเปล่า รู้สึกว่ามีความ contrast แบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเหมือนฝนจะตกเลยว่ะมินแล้วไอ้ที่หมู่บ้าน ซีซีหนานมินคือตรงไหนอะ แต่ว่าจะเข้าไปข้างในก่อนปะ
ไม่ไม่เข้า
ไปเลยเหรอข้างในมีของดีเยอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองไปดูก่อนที่ฝนจะตก มาแล้วครับ ผ่านตึกวันโอวันมาแล้ว ไม่เข้าด้วยนะ แต่ว่าจะเดินไปที่หมู่
บ้าน
มาอยู่ไหนไม่ มาอยู่ไหน
มาอยู่นี่
ทำไม
ค่ะ
ความร่วมมือไม่ให้เลย
นี่นี่
อาจะไปไหน
หมู่บ้านเซี่ยเซี่ยหนาน
มันมีอะไรดีนะ
ก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เอาเธอบอกเธอเคยเคยเคยไปแล้วไม่ใช่
ใช่ก็บ้านกับพี่ตั้มแต่ว่าไม่รู้มันไปหมู่บ้านหรือเปล่าเพราะพี่ตั้มมันขึ้นไปบนเขาไงไปเดินไปบนเขาแล้วมองมาตึกที่ตึกวันโอวันอะสวยมากนะ แล้วก็เลี้ยวขวา ข้ามไปข้างนู้นปะข้ามไหม ข้ามข้ามข้ามใช่ปะ
มันไม่มีไฟให้ดู
ไม่มีแล้วเลยต้องรีบข้ามเลย ตรงนี้บรรยากาศดีไหม เออแล้วก็มามาเฮ้ยตรงนี้น่าน่าถ่ายรูป ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากอ่าเดี๋ยวแวะถ่ายรูปกันสักหน่อย วันนี้เราเป็นวันชิวๆ เอ้า เอากล้องมาด้วยสิ มาถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านซินซี่หนาน
ซีซี่หนาน
โอเค
ซีซี่หนาน
นี่นะครับก็เป็นข้างหลังก็จะเห็นตึกวันโอวันไทเปวันโอวันของเรา เดินมาไม่ไกลมากเนาะมานั้นครั้งที่แล้วก็ยังไม่ได้มา
ไม่ไกลมาก
เออ
แค่เหงื่อชุ่ม
นิดเดียว มีแค่นี้เหรอ มันเป็นเหมือนโรงเรียนประถมมาก่อนป่ะหรือยังไงไม่รู้เนาะ
หมู่บ้านเปล่า
มันเป็นหมู่บ้านเก่าๆสมัยก่อนนะ ก่อนที่จะอะไรสักอย่างนึงไม่รู้อ่ะ แล้วก็เนี่ยด้านหลังอ่ะถ้าเห็นนะเป็นเนินๆเนี่ยเนี่ยก็ไม่รู้คืออะไร
เขา renovate ไงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตอนแรกเขาจะเหมือนจะสั่ง
อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่ เดี๋ยวลองหาข้อมูลดูข้างหลังนี่ก็ไม่รู้คืออะไรครับไม่มีความรู้เลยแล้วนี่ก็มีตลาดด้วยบรรยากาศก็ดีประมาณหนึ่งของขายด้วย อี ที Market อ่ะเดี๋ยวลองมาดูว่าเราจะไปหามุมถ่ายรูปสวยๆตรงไหนได้บ้าง แล้วก็หาอะไรดื่มสักเล็กน้อยแล้วกัน คอแห้งมากๆตอนนี้กาแฟไหม Tropical Fruit Tree อันเดียวกันปะ ทำไมเขาให้หลอดใหญ่เยอะ
เขามีแต่หลอดใหญ่ มีหลอดเล็กด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เปรี้ยวไหม
สะใจเลยปลาตั้งเลย
จริงเหรอ
เหมือนมีสับปะรดด้วยอ่ะ
เออ น้ำแข็งเขาน้อยเนาะ
เขาให้น้ำคุ้มเนาะ
อืม โอ้โห เราจะไปเล่าเหอใช่ไหม
คือแค่อยากลองกินซาลาเปาอบโอ่งบางคนก็บอกว่าอร่อยมากบางคนก็บอกว่าธรรมดา
ถ้า ตอนที่กินตอนนั้นอะคือที่มันมีชีสอะอร่อยแต่ถ้าไม่มีชีสอะ
ร้านแรกเลยที่มันอยู่หน้าปากหน้าปากซอยนะ
เฉยๆ ไม่รู้เหมือนกัน
ร้านแรกร้านที่คนเยอะสุดว่าน่าจะคนไทยน่าจะรวมอยู่ตรงนั้น
ไม่แน่ใจ อืม คือคนไทยอยู่ทุกที่ที่มากับมิ้นท์อะเราจะรู้สึกแบบอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน เพราะว่าเราจะรู้สึกแบบปลอดภัยว่าเออมันจะมีเสียงภาษาไทยเข้ามาให้เราได้ยินอยู่ตลอดนะตอนเนี้ยอย่างพื้นที่ตรงเนี้ยเนี่ยคนประมาณสัก ห้าร้อยคนก็เจอคนไทยไปประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกว่าคนละ <laughs> อารมณ์เหมือนอยู่นนทบุรีฉากหลังเนี่ยถ้าไม่ใช่ตึกวันวันโอวันก็อาจจะเป็นใบหยก <laughs> อ่ะไปดีกว่าตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วเดี๋ยวเวลาเราจะไม่พอโอเคลุย
จะตก ใช่มันกล้าหรือเปล่า ขยับได้ด้วย
กลัวมันจะร่วงป๊อกลงมาน่ะสิ มาถึงจงซานแล้วนะฮะทำแต่ถ้าทำท่าเหมือนฝนจะตกเลยอะคุณมิ้นทำไมคุณเลือกพื้นที่ใช่ไม่ work เลย <laughs> ดูที่ดูสภาพลมฟ้าที่น่ากลัวมาก
มันจะตกตั้งแต่เช้าแล้วปะ อ้าวน้อง
เราก็เลยแอบแวะมาที่จงซาน station โดยที่มิ้นก็คาดหวังว่าจะเจอกับ
New Balance กับ
มี Balance ที่เขาโปรดปราน อ่านี่พอได้ไหมคิวเยอะนะ
ไม่เป็นไรเราก็ไปกินชินคังเซ็นที่กรุงเทพได้
ซูชิที่คุณ เออคือมาตรงเนี้ยมันต้อง mass เมื่อวานอ่ะ คุยกับมิ้นท์มาสังเกตว่าเออการท่องเที่ยวแบบของมิ้นท์เนี่ยสาย mass เนี่ยก็คือเขาจะรู้สึกว่าการที่ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้กินของที่หลายๆคนเขามากินแล้วรีวิวกันเนี่ย นี่คือความฟินของเขาซึ่งต่างกันกับเราที่บอกว่าเราจะรู้สึกแบบได้มาลองของใหม่ของแปลกที่ไม่ค่อยคุ้นเคยอ่ะเราจะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยน่าสนใจอันเนี้ยฟินแต่สำหรับคุณมิ้นท์เนี่ยที่เป็นสาย mass เนี่ยไม่ใช่ ก็คือต้องมาในที่ที่ที่คนเยอะๆที่เขามารีวิวกันแล้วก็
เอามันก็คือการถูกการันตีเลยว่าร้านนั้นดีร้านนั้นเด็ด
เราก็เลยต้องไปไงไปลองเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยมันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้คือ
ให้พิสูจน์หลักฐาน ตามสมมติฐาน
อืม ก็คือถ้าคนคนกินเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องอยากเข้าไปลิ้มลองไปดูไปรู้ด้วยว่ามันเป็นอย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่าใช่ไหม อ่าแต่อันนี้คุณจะเดินไปไหนอ่ะ
หาห้องน้ำอยู่ค่ะ
โอเค ขอบคุณสำหรับการปลดปล่อยที่ดี แล้วไอ้อันที่มิ้นให้มาเนี่ยทีเด็ดเลย
ทำไม
โอ้โห เราก็
ก็ให้กระดาษเปียกแอลกอฮอล์
เต็มเหนียวเลยก็พอ เออ ก็
เอาไปเช็ดฝาลองนั่งไง
ไม่ได้เช็ดตูดอะ
ฝาลองนั่งดิ
จริงๆมันก็แอบรู้สึกดีเหมือนกันนะ
ทำไมเย็นนะ
โอ้โหมันไม่ใช่แค่เย็นเวลามันแสบเลยแหละ
เหรอ
อืม โอ้โหที่เด็ดเลยเราก็ฟาดไปได้ฟับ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 ประสบการณ์ใหม่
ตรางูด้วยนะ
ความรู้สึกใหม่
ก็มันเย็นนะ
อู้
ต้องกระดาษเปียกมานะตัง
ต้องไปซื้อมาใช้บ้างแล้วแหละเมื่อกี้ผมลองดูแล้วมิ้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นรถไฟ ถ้าเดี๋ยวเรากลับเรากลับมาขึ้นตรงนี้ถึงได้เลย
ถึงไหน
ถึงที่พักอะไทเปเมนเลยข้างล่างอะคือรถไฟ มันคือนี่ไง
เราจะไม่ไปซื่อหลินเหรอ
คือรถเหมือนกับรถไฟท้องถิ่นอะไรเนี่ย
เราไปซื่อหลินเหรอ
อ๋อหมายถึงว่าตอนกลับอันนี้ยังไม่กลับที่พักเหรอ
เดี๋ยวเราเหอะถึงหนึ่ง
อุ้ยคืออันที่อยากไปคืออะไรกันแน่
เราเหอะนั่นแหละแต่จะไปดูรองเท้าไงที่ซื่อหลินน่ะ
อ๋อเหรอ
เธอบอกอ่ะ
อ๋ออ่ะโอเคไป งั้นต้องรีบไป
แม่ถามว่า จะอัพคลิปลง ยูทูบ เมื่อไหร่บอกด้วยนะไม่รู้จะบอกพศไหนดีหกแปดหรือหกเก้า
ด้านหลังนู้นคือตลาด
เล่าเหอะมาเก็ต
ที่ที่อยากมาคนเยอะนะดู หืม ไปไหว้กันไหมล่ะ อุ้ยมันแดงแล้วมิ้น <laughs> โอ้โหหวานเย็นโอ้โหคนมาหาโหด อยากจะอยากจะชวนให้มิ้นท์ไปเดินตรงสะพานข้างหลัง
จะหมดแรงก่อนนะดิ
อ๋อเพราะว่าต้องมีไปที่หนึ่งใช่ไหม
อยากไปซื่อหลินไง
อืมคืออีสะพานนะมันไม่แมสพอแล้วก็บวกกับบรรยากาศไม่ค่อยจะดีด้วยเดี๋ยวลองเข้าเข้าไปดูถ้ามินเขายังไม่เจอของที่เขาต้องการเนี่ยเขาอาจจะกลับเพราะว่าเป้าหมายหลักที่สุดซาลาเปาใช่ไหมซาลาเปาไส้หมู
วราพร
ถ้าเกิดได้แล้วก็คอมพีทแล้วก็จะเปลี่ยนที่ อะไรอ่ะ
ถังหูลู่
โอ้
กับเคลือบน้ำตาลฉ่ำๆ
สมแก่ใจยัง เข้ามาถึงก็ได้เลย
แค่น่ะ
แต่ไม่ใช่ได้เลยนะก็ต่อคิวยาวอยู่แต่มันเร็ว เมื่อกี้ไปได้อะไรมา
ขนม traditional ของไต้หวัน
รสชาติเป็นยังไง
แบบว่า มันเย็นๆแป้งๆเหมือนโมจิอ่ะที่แบบมีไส้ถั่วข้างในอ่ะ มันก็มีติ่งหวานอ่ะ อ่ามันเป็นถั่ว ข้างในเป็นถั่ว เหมือนถั่วเหลือง เผือก สีม่วงก็น่าจะเป็นเผือกแหละ อันเนี้ย อันนี้น่าเป็นถั่วเหลือง ดูสิ มันเป็นใส
ก้อนหรือเปล่า
ๆอ่ะ <laughs> ต้องค่ะ มันก็อร่อยดีนะ มันก็ชื่นใจ
อ่ะแล้วซาลาเปาอ่ะเป็นไง
อร่อยแบบ
เฉย
ซาลาเปาหมูสับแบบ ที่มีผักแล้วก็เครื่องเทศนิดหน่อย ก็อร่อยนะแต่ซื้ออีกก็ไม่
ไปต่อแถวอีกเอาไหม
ถ้าหิวก็ซื้อ
ก็ยังคงว้าวุ่นกับเรื่องรองเท้านะครับก็ยังไม่ได้สักที ตั้งแต่เมื่อวานตั้งใจจะซื้อรองเท้าของตัวเองก็ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นี่ ยังดูอยู่ ไนกี้ไม่ได้นะต้องเอา New Balance แต่ก็ยังไม่เจอร้านอ่ะ อาจจะต้องออกไปอีกที่หนึ่งท้องอาจจะอิ่มแต่ใจยังไม่เติมเต็ม ยังไงรองเท้าที่ใส่มันไม่มันไม่ได้แล้ว เอา ฝากซื้อกี่คน สามคนอย่างน้อยก็สามคู่ อ่ะเราจะใส่ได้เหรอกระเป๋าอ่ะ
พันเจ็ด ประมาณพันเจ็ด
มาดูรองเท้าให้เอ่ยอันนี้ไม่ได้ใส่เอง จะเห็นเอยมันมีคู่หนึ่งแล้วเนาะ
อืม
ไปซื้อที่บ้านเราก็มีใช่ปะ
โอ้โห
ของฝากคนอื่น
มันถูกหรือแพงกว่าบ้านเรามันประมาณพัน
วันนี้ของฝาก
อืมอืม
คนอื่นฝากซื้อของเยอะนะก็เลยต้องดูอย่างเต็มที่หน่อยไม่รู้จะกลับเอาหมดหรือเปล่า ไส้กรอกแดง
ไม่ใช่ไส้กรอกว่ะ
ไม่ใช่
เชียงจะชัดอ่ะ
เหรอเพราะว่าแล้วเฮียเหมือนกุนเชียงเลยอันนึงอะสามสิบ สามสิบเหรียญ
เชียงไหม
อืมกุนเชียงเลย แต่บ้านเราเขาไม่กินกุนเชียงเล่นกันเนาะ
เออ
แล้วคือเรากินน้ำเปล่ากันน้อยมาก
มันก็
อืมแต่ก็รสรสมันไม่ได้จัดมากเนาะ
เออเดี๋ยวเล่นก่อน
ก็พอไหว อยากได้ข้าวเลย จริงเหรอแกงป่าร้อนๆอร่อยแน่
เนี่ยข้าวน่าจะอร่อยนะ
ๆอืม มันไม่เอาไม่เอาคือร้านนี้ร้านนี้แมสกว่า เอาจากนี้ไม่ใช่ไส้กรอกมันคือกุนเชียงนะครับทุกคน
อ่ะแล้วเราไปซื่อหลินต่อ
อืม ต่อเลยใช่ไหม
คอยดูรองเท้า
ไปเพราะของตัวเองยังไม่ได้
ก็คอมพลีท
วันนี้เหมือนเป็นวันวันซื้อของฝากเอาให้จบจบไป ลุย จากตลาดหนึ่งนะไปอีกตลาดหนึ่งเมื่อกี้ออกจาก ซงซานแล้วก็มา
จงซาน
มาน่าจะมาจงซานมั้งจนเป็นตัว S กับตัวซี
จงจงซาน
เอช อ่ะ เออ
ฉงซาน
อะไรสักอย่างหนึ่งอะมาเปลี่ยนเป็นขึ้นสายสีเขียวไม่ใช่สายสีแดงเรามาจากสายสีเขียวมาสายสีแดงเพื่อที่จะไปตลาดอีกอันหนึ่งไปดูลอง
ซื่อหลิน
ซื่อหลินคือมิ้นพาไปดูรองเท้าคิดว่าที่นี่แหละน่าจะเป็นหมุดหมายสุดท้ายของวันนี้ที่จะทำให้มิ้นได้รองเท้าสักที
คนอื่นๆด้วยปะ
อ๋อมันมีของคนอื่นด้วยเราจะได้จบภารกิจวันนี้ไปเนาะเพราะว่าถ้าวันนี้ได้รองเท้าพรุ่งนี้เราก็จะเป็นไทย
แต่พรุ่งนี้ก็โหดนะ แต่ว่าอาจจะชิล
ไปที่ไหนนะซื่อหลิน เดี๋ยวดูขอดูเส้นทางก่อนชิบหาย เป็นวัยรุ่นปวดหลังซะแล้วนะ จะไปเนี่ยไม่ไหว ต้องเอาของที่มีฝากซื้อใส่ในล็อกเกอร์ไว้ก่อน ล็อกปึ๊ก พิษ แตะเลย
มีเปล่า
อ้าว อ้าว ไม่ได้ เอาใหม่ ไม่ได้ เอาใหม่ไหม
ลองหยอดก่อนดิ
นี่นี่ please scan โอ้
ได้ไหม
ได้ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ มันจะชั่วโมงละสิบบาท เออสิบเหรียญไม่ใช่สิบบาท อ่ะ เอาของมาฝากไว้ที่สถานีรถไฟแล้วเดี๋ยวเราก็กลับเข้ามาตรงนี้ จะได้มีแรงในการที่จะซื้อรองเท้าให้กับมิตรสหายของมิ้นเขา โอเค ปลอดภัย
ใช่ก็ลองกินอันนี้
อะไรอ่ะ
มันคือนมทอด นี่เรียกว่านมทอด แต่มันร้อนมากเลยอะเธอ
กินได้ไหม
ไปก็คือพองมาก
เห็นแล้วเสียวแทน เป็นก้อนนมเหรอ ร้านนี้เขาดังเหรอ
เขาเอาก้อนนมเออดังๆเคยเห็นในคลิป
เออ
เขาเอาก้อนนมสี่เหลี่ยมๆมาลงไปทอด
เออ
จุ่มแป้งแล้วก็ลงไปทอด
เออ แล้วรสชาติเป็นยังไง
มันเป็นนมที่เคลือบแป้งแต่ว่าคือหวานๆมันๆ
หวานหวาน ปะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็จะกินแต่ว่าแต่กินได้อีกไม่เยอะมันอิ่มมาก
ร้อนมาก
ฝนก็แอบปล่อยๆเล็กๆโดนร้อนกล่องสุ่มตกอีกแล้วนะครับ
นี่ค่ะเอ่ย
ขอโทษนะ จะได้รองเท้ากี่โมง ออกจากร้านกล่องจุ่มก็มาเข้าร้านเสื้อผ้าอีก
มันมีแรงดึงดูด
แล้วสำคัญคืออะไร เดินไม่รอกูด้วย มาก็ไม่บอก เดินไปก่อนเลย ไปดูคุณสิ่งที่คุณต้องการก่อน คุณจะได้สบายใจ นี่แหละนี่น่าจะย่านย่านหลักของจริงแล้ว
เพราะว่า
ชัวร์
Are you sure?
yes let's go ผมค่อนข้างมั่นใจประมาณนึง แต่ไม่คุ้นตาเลยเลยนะ
อ่ะโอเค
ถ้ามันไม่ขายของกินนะก็แสดงว่าต้องมีแต่พวก ของใช้ โอ้ ตู้อ่ะ เป็นไงครับ สาแก่ใจยัง
ยังไม่เจอที่อยากได้
ยังไม่เจอนะ เดินไม่ไหวแล้วนะ เจอ New Balance ที่อยากได้แล้วนะ ตอนนู้นที่มา เม้นฝากซื้อแล้วก็ใส่ไม่ได้ก็เลยไม่เอา วันนี้ก็เลย ให้มาดูเองซะเลย แต่ว่าของตัวเองอะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่ว่าคนอื่นอะฝากซื้อไปเยอะ
แต่มันไม่ใช่สีที่เขาอยากได้
พอหลังอย่ารับฝากนะ รับหิ้ว แต่ตอนนี้ไม่ไหวมากปวดหลังมาก ขอนั่งอยู่ชิวๆแล้วกันนะ
จากที่ตั้งใจว่าจะมาซื้อรองเท้าที่ไต้หวันนะครับ เดินจนถึงตอนนี้สุดท้ายก็ยังไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสีที่ต้องการเนี่ยมันยังไม่ตรงสเปคที่ต้องการ
ใช่สียังไม่แมสพอค่ะ
ก็เลยต้องเดินหาร้านใหม่อีกนะครับ ทั้งทั้งที่เวลาเนี่ยก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้ว ระหว่างที่เราพยายามจะหารองเท้าใหม่นะครับ เราก็เจอกับร้านซาลาเปา ที่เคยซื้อกินกับพี่ตั้มตอนนู้นแล้วเราบอกกับมินว่าถ้าใส่ชีสเนี่ยมันจะอร่อยมากๆ เราก็เลยซื้อมาเพื่อจะกินโชว์ให้ดูว่ามีชีสอ่ะมันอร่อยกว่าตั้งเยอะ ไม่จำเป็นต้องกินที่ร้านแมสหรอก แต่ว่าคุณป้าก็ไม่ได้ใส่ชีสมาให้นะครับ ก็กลายเป็นซาลาเปาแบบธรรมดาธรรมดา
นี่ร้านเนื้อร้านเนื้อที่จืดที่สุดแต่เขาทำน่ากินมากนะ
อืม
จืดมากจืดจนต้องเติมเกลือ
และมันอร่อยอย่างที่ได้กินไหม
ไม่ค่อยจืดแล้วก็เหนียวด้วย ไอ้น้องเสือ
นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คของซื่อหลินนะครับ ตลาดซื่อหลินใช่ไหมที่เป็นแบบใครมาก็จะได้เห็นน้องเสือ แล้วเราก็มาถึงที่ร้านรองเท้าอีกร้านหนึ่งนะครับ แต่ว่า
ก็ไม่ได้
เหมือนเขาจะไม่มีรองเท้ารุ่นที่เราต้องการเลยใช่ไหมก็เลยต้องไปต่อท้ายก็คือไม่มีจนตลาดปิด แล้วก็เราก็กำลังจะกลับโรงแรม ระหว่างที่กำลังเดินทางจะกลับเนี่ย ก็ไปเจอกับร้านชาไข่มุกร้านหนึ่งเหมือนจะมีอยู่ใกล้ๆกับทางโรงแรมของเรา
เข้าโรงแรมเออ
ที่มินตั้งใจว่าจะกินตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม
ซื้อเพราะว่าแก้วมันน่ารักมาก
แค่นั้นเลย เป็นไง
ใช่
สาแก่ใจเข้าไหม
หวานมาก
มาขอลอง ไหนบอกนมนมอ่ะ
ต้องให้เวลาสั่งนะ
อาจจะกดดันไปหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเลมอน ตายได้อ่ะ หวานเยี่ย
อ๋อคนก่อน ต้องคนให้กินแล้ว
ๆอืม
เรื่องชีวิตดิ คือถ้าไม่รู้จักร้านไหนก็จะสั่งแบบว่า normal ไปหน่อย
อ่า จะได้ความเป็นออรินจิ โอ้โห ข้างล่างมันหวานอ่ะ ต้องเขย่าก่อนเลยอ่ะ พี่ไม่เขย่ามาให้ผมอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้นะครับ มันจะเหนื่อยแสนโหด ไม่แพ้กับการเดินทางของพี่ตั้มเลย และที่สำคัญกว่านั้นก็คือรองเท้าที่มิ้นต้องการเนี่ย สุดท้ายนะครับรองเท้าก็ไม่ได้ แต่เป็นของกินมหาศาลที่ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปไว้ไหนนักในกระเพาะนะครับ เราก็คิดว่าวันนี้จะจบลงแล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่เลย ก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปที่ไหนกันบ้าง แล้ว mission ของมิ้นเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่ากับรองเท้าที่เขาตามหา เจอกันครับ
อืมเขาเซเว่นนะ โอ้ยของเขาสวยนะ ดูสิดูสิ อืมสวยอยากลองกินมาม่า เอานี้ไปอันดีกว่า เขาว่าอร่อย แล้วก็หนุ่มไทยหนึ่งคน ยืนงงอยู่ ปรุงค่ะ